ติดบล็อกวางข้างไว้เดี๋ยวก็มาคืนเขาเหมือนเดิม
โอ้ยนั่นไงเอาตะแกรงมาวาง
เอา
เอาตะแกรงวางบนไหม นี่จะอยู่แล้วเนาะ
อยู่ บล็อกเขาอะอยู่บล็อกเขาเนี่ยอีกเนี่ย
เจ๊ดึงเข้ามาอีกไหม
พอแล้ว
ไม่มาฝั่งนี้เหรอ
เอายืมก่อน
มันต้องมาทับล็อกพี่มันอยู่แล้ว
มีดินขึ้นมา ไม่สวยเนาะ เอาไปของกัน แค่ก็จบแล้ว โอ้นั่งเล่นไพ่สบายกว้างเลย
แต่คนไม่พร้อมอ่ะ
ดัมมี่3 คนน่ะ3 ขายิ่งดีไม่มีใคร
เนาะ
แย่ง
โอ้แต่แทนแกขี้โกงแกโกง
สามขาเดี๋ยวก็โง่กันอีก
โกงแกขี้โกงนี่พี่วัดสู้กันไม่ได้
โอ้แทนดับหนึ่งแล้ว
โอ้ผมโกงไม่เป็นหรอกไม่ต้องพี่
โอ้ย
ล็อก
อย่าหลับตาแล้วกันน่ะนะ
เดี๋ยวถอนนะ
ขี้เกียจล็อกตอนเช้าตะเบิ่มไง
โอเค
เอามังคันคือว่าสิถอนจะมาโอนให้ผู้อื่นวะนี่
เอาไปถอน
ดูนิสัยอ่ะ
เฮ็ดอะไรไม่เหลียวค่อยนั่ง
กินข้าวก่อนดีกว่ามั้งไป
เออ
หิวข้าวแล้วน้ำ
ก็เหลือแต่แค่กลางเต็นท์เอง
มันง่ายแล้ว
ให้ตาแทนกลางก็เสร็จแล้ว
มากินข้าวก่อน อันนี้เหลือไหมล่ะ
ตำมะละกอบอก
ไม่มากินมาม่าสวัสดีครับผม EP 2ครับเนาะนี่จะมาชมฝีมือ นี่น้องแทนนะผมนี่ โอ้เนี่ยอะไรนะไอ้
หมกหมูครับ หมกหมูไม่
ไม่ใช่
หลาม
หลาม
หลามหลาม
หลามหมูกับไอ้หยวก
หยวกกล้วย
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยป่า
หยวกป่ากล้วยป่ากล้วยป่ากล้วยป่า
ครับผม
ชิมดูนะเดี๋ยวพี่ชิมดูอร่อยเปล่า
ช้อนนะพี่คำใหญ่
เอาไว้นี่ไว้ เอาไว้ข้างนอกเลยพี่ชิมดู นี่เอาไว้เลย
มาเที่ยวปีใหม่เราต้องฉลองของใหม่
วันนี้มาเที่ยวป่าต้องกินของป่า
ครับผม
ๆเราต้องกินของใหม่
นี่ครั้งแรกในชีวิตเนาะ กินหยวกป่ากับไอ้หมู
เห็นแต่เขาทำกัน
แต่ดีไม่เป็นหมูป่าหมูบ้าน โอเค
อยู่บ้านถ้ามีผมชอบมกผมไปเอาสวนป่าคมมาบ่อยเลย
อร่อย อร่อย
อร่อย
ชิมชิมชิมนี่ไม่ใช่ชิม
ได้รสชาติไหมพี่
รสชาติจำพอดี ชิมเลยเบิ้ม เฮ้ยเบิ้มชิมเลย นั่นน้องตามน้องตามน้องแทน
โอ้ เอา
อันนี้มันนี่ของป่า
อันนี้พริกเจ้า
น้องแทนชิมแทน อร่อยไหมกินเลยว่าอร่อยนะ มันจะมีกลิ่นใน ไม้ไผ่อยู่เนาะ
หอมได้ครับ
หอมไม้ไผ่โอ้สุดยอดเลยสุดยอดครับผม
โอ้แต่กับข้าวสวยนี่โอ้
ยได้ข้าวเหนียวดิ
ข้าวเหนียวก็สวยได้หมดเลยเนี่ย
สุดยอดนะผม อร่อยนะเบิ้มสุดยอดเลยอ่ะ
แต่หยวกน้อยไปหน่อย
สุดยอด มันหอมอ่ะ
แต่หยวก
มัน
มันหวานหยวกเนาะ
ครับ
มันหวานหยวกอ่ะ
หยวกมันน้อยไปหน่อยมันมาเติมปากกล้วยน้อย
มันหอมมันหวานเนี่ย
หยวกกล้วยมันนี่นะ
หวานเนาะ
หอมหวานเนี่ย
ของ ขโมยมาอร่อยเนาะ โอ้ยพูดเล่นเลย
ไม่ได้ขโมยไปยืมมา
ไม่ขโมยขอเข้ามาครับผม
เนื้อของป่า
ของป่า
หยวกกล้วย แต่หยวกกล้วยมันนี่มันน้อยไปหน่อยถ้าหยวกกล้วยหลายกว่านี้มันสิแซ่บกว่านี้อีหลีได้แซ่บเลยเมื่อหลัง
อร่อยป่ะ
เจ๊ได้กินหมูหนึ่ง
อันนี้ครับ
ไปเอาหยวกกันมองที่เขาไปเอาต้นกล้วยมาปลูกไหม
โอเคผม อร่อยมากเลยครับผมวันนี้กำลัง
อันนั้นเอามา
เรียงไอ้ประทัดครับผม เขาเรียกอะไรนะกระสุนไอ้
ดอกไม้ไฟ
ขีปนาวุธขีปนาวุธไง นี่ต่อ
ไต้หวันจะโจมตีประเทศจีนครับ
<laughs> ขีปนาวุธครับผม นี่กำลัง
ไต้หวันจะยิงจีนแล้วครับตอนนี้
ติดตั้งขีปนาวุธ
โอ้ย บอลมาแล้วมั้งเนี่ย
ยัง ไม่ทุ่มเลย ขีปนาวุธครับผมติดตั้งขีปนาวุธ เอาไหม
ติดคู่เลยไหม
ไม่ได้มันจะระเบิด
你等到放完要给它收干净。 <laughs>
วิสัย5 กิโลเมตรนะครับผมวิสัย5 กิโลเมตร
ไม่เป็นไรหรอกเด็กๆมาเล่นพรุ่งนี้
你应该用排一个圈圈吧。
พี่วาดไม่เอียงตั้งหน่อย
โอ้โห ก็เอียงมาแล้วไง มันไม่มาหาเราหรอก
นี่เดี๋ยวลงเป่าไว้ไม่ค่อยอยู่บ้าน
โอ้โหขีปนาวุธนี่
บังไฟเล็ก
โอ้โหวันนี้ปีใหม่ครับผม
พอแล้ว
ปีใหม่นะ
เอารอบสอง
โอ้ปีใหม่
แล้วจะจุดยังไงวะจุดทันไหมเนี่ย
จุดท่านว่าก็จุดหัวสองด้านไง โอเค stop
พี่ว่ากับ
เดี๋ยวก็จุดใหม่
ตะเบิ้มจุด
Happy New Year Happy New Year
Help me Help me
Happy New Year ครับผม
ว้าว
ครับผม
ดูไม่เกียรติได้ป่ะ
นี่ของแท้ครับผมนี่
ของแท้
ปีใหม่ครับผมต้องอย่างนี้สวยๆว้าวปีใหม่แท้แท้แท้นี่
นี่ครับสวยครับ
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่เย้
โอ้นี่นานเลยนาน
<laughs> นี่ สุดยอดเลยครับผมแจ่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 ม
แต่ของบ้านเรา
<laughs>